สวัสดีครับวันนี้เรามาดูรองเท้า Nike กันครับ พอดีผมสั่งจากใน Shopee มา ราคามันถูกมากครับ คู่มันเป็นคู่ละ 1,000 ครับ ทางร้านก็บอกว่าของแท้แน่นอนครับ รับประกันของแท้ผมก็เลยเอามาดูครับ แล้วผมก็นี่ได้มาผมก็เอามาดูงานดีมากเลยครับ ผมก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่าของปลอมของแท้ มันเป็นยังไง แต่ว่าเนี่ยงานเนียนมากครับ แล้วผมก็เลยลองมาเช็คดู เพราะว่าอยากรู้ว่ามันเป็นของปลอมหรือของแท้ นี่ครับ มันมีภาษาไทยด้วย เขาบอกว่าเป็นของแท้นะ เนี่ย อันนี้มีภาษาไทยด้วย ก็ไม่รู้มันเอามาขายเนี่ยคู่ละ1,000เดียวเอง เนี่ยครับ คู่ละ1,000เดียวเอง งานดีมากครับ ผมชอบที่มันเป็นพื้นอย่างนี้ มันนิ่มดี นี่ Flex Nike Flex ทีนี้ผมก็เลยมาดูตัวกล่อง ก็อยากรู้ว่ามันแท้จริงหรือเปล่า ก็เลยมาดูตัวกล่องครับ นี่ครับ มาดูที่ label มัน label มันก็ทำดูดีนะ มันแปะ QR code เพราะว่าถ้ามันแปะไม่ดีอ่ะ ส่วนใหญ่ของปลอมมันจะไม่เป็น label อย่างนี้หรอก ผมก็เลยไปสงสัยอยู่นี่ มันเจอเขียนว่า RFID ด้วย เอ๊ะ ผมว่าถ้าของแท้มันจะต้องมีไอเนี่ย RFID เป็นพวกกันขโมยนะครับ กันขโมย ผมก็เลยลองลอก label ดู ปั๊บ นี่ ของแท้แน่นอนครับ เพราะว่ามันจะมีตัวชิปพวกนี้ฝังอยู่ที่ label เลย เห็นไหม เพราะว่าถ้าของปลอมมันไม่ทำการขโมยอย่างนี้หรอก แสดงว่าคู่นี้ก็เป็นของแท้แน่นอน ไม่ต้องสืบ ได้มาคู่ละ1,000เดียวเอง คุ้มมากครับ ยังสวย <laughs> ไปแล้วครับ สวัสดี